ด้ายแดงของคุณผูกไว้กับใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ 10เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ 4เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ มีพลังงานของคนธาตุดิน ราศีสิงห์ ราศีกรกฎ เป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ มีความขยัน มีความอดทน มัธยัสถ์อดออม ทำอะไรมีการวางแผน มีการ ทำอะไรมีการวางแผน มีความตั้งใจมากๆ รักครอบครัว ครอบครัวมีความอบอุ่น อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ หากว่าเป็นคนโสดก็คือโสดมากๆ โสดเพราะว่าเก่ง เก่งจนไม่มีใครกล้าจีบ แต่หากว่าเวลาที่มีคนรัก มีความรัก มีเจ้าของหัวใจ ก็เป็นคนที่รักคนรักหวงแหน ขี้หึงขี้หวง รักเดียวใจเดียวนะคะ เรามาดูกันว่าด้ายแดงของคุณผูกไว้กับใครนะคะ ด้ายแดงของคุณผูกไว้กับใคร 5เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 2เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 8เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 3ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำ บุคลิกของคนคนนี้แตกต่างจากคุณมากๆ หวั่นไหว เซนซิทีฟ คิดมาก ไม่มั่นใจ ประหม่า ขี้อายนะคะ คิดเยอะ บ้างาน ชีวิตมีแต่งานกับงาน แต่ก็เป็นคนที่สู้ไม่ถอย พลังงานของคนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับคนรักมาก่อนด้วย ไม่กล้าที่จะเปิดหัวใจ ไม่กล้าที่จะรักใคร ไม่กล้าที่จะไว้ใจใครนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณกับเขาแตกต่างกันมากๆ คุณเป็นคนเก่ง เก่งที่ไม่กลัวอะไรเลย พร้อมชน พร้อมปะทะ แต่ว่าการปะทะการชนของคุณก็คือคุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนที่มีเหตุผล มีความรอบคอบ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ ไม่กลัวอะไรเลย แต่ในขณะที่ของเขาไม่อยากมีปัญหากับใคร ไม่อยากมีประเด็นกับใคร ไม่อยากทะเลาะกับใคร พยายามจะไม่ยุ่งกับใครด้วยนะคะ มีความกลัว มีความไม่กล้า มีความขี้อายนะคะ อยู่กับตัวเอง อาจจะเพราะเคยผิดหวังเสียใจมาก่อนก็ได้ ก็เลยอาจจะเป็นภูมิหลัง หรือว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่อยากจะสุงสิงกับใคร ไม่อยากจะไว้ใจใครนะคะ เรามาดูกันว่าคุณกับเขาได้พบได้เจอกันหรือยังนะคะ คุณกับเขาได้พบได้เจอกันหรือยังนะคะ 6 ไม้ หากว่าเป็นคนโสดก็มีเกณฑ์มากๆว่าจะได้พบได้เจอกันเร็วๆนี้ แต่หากว่าคุณเป็นคนที่มีคู่ ตอนนี้คุณกับเขาก็ผ่านเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างมาด้วยกันต่อสู้ฝ่าฟันทุกเรื่องราวมาด้วยกันนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา พรหมลิขิตนำทางนำพานะคะ ยังไงก็จะได้มาพบมาเจอกัน มาเรียนรู้มาฝ่าฟัน มาพบเจอบทพิสูจน์ร่วมกันนะคะ เก้าดาบ ความเครียด ความกังวล ว้าวุ่นใจนะคะ เรื่องราวในอดีต เรื่องราวที่เสียใจ การแก้ไขปัญหา การฝ่าฟันนะคะ หากว่าคุณเป็นคนโสดก็มีเกณฑ์ว่าเร็วๆนี้คุณจะได้พบได้เจอกับเขา พลังงานของคนคนนี้คุณและเขา การคบกันนะคะ จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป เรียนรู้ฝ่าฟันแก้ไข แล้วคุณจะเป็นคนที่เปิดประตูใจให้กับเขาอีกครั้ง ทำให้เขากล้าที่จะเดินออกมาจากโลก หรือว่าความทรงจำแย่ๆในใจของเขา ทำให้เขากล้าที่จะเปิดหัวใจของตัวเองอีกครั้ง เป็นเหมือนฮีโร่ในหัวใจของเขาเลยนั่นเองนะคะ คนที่เขาได้พบเจอกับโลกใบใหม่ ให้ยิ้มได้อย่างเต็มหัวใจแล้วก็กล้าที่จะรักมากขึ้น แต่หากว่าคุณมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว คนคนนี้คือคนที่ร่วมฝ่าฟันหลายสิ่งหลายอย่างมาด้วยกันกับคุณ แม้เขาจะดูเป็นคนที่อ่อนแอ ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้า เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ แต่ทุกๆสถานการณ์ในชีวิตของคุณ เขาคือคนที่เป็นห่วงคุณมากที่สุด แล้วก็ไม่เคยปล่อยมือจากคุณ สู้มาเคียงคู่เคียงข้างคุณ ไม่ปล่อยมือจากคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของด้ายแดงของคุณอีกสักหน่อยนะคะ ขอพลังงานด้ายแดงของคุณอีกสักหน่อยนะคะว่าเขาจะมีพลังงานประมาณไหนอีกนะคะ ขออีกสัก5ใบนะคะ เลข3นะคะ เลข1วันอาทิตย์เลข1นะคะ Pisces ราศีมีนเลข12เลข11นะคะ อาจจะเป็นตัวเลขนะคะ วันราศีที่มีความเกี่ยวข้องกับพลังงานของเขา วันเกิดเดือนเกิดราศีเกิดหรือว่าช่วงเวลาที่คุณกับเขาได้พบได้เจอกันก็ได้นะคะ มีเลข3เลข1วันอาทิตย์เลข1เลข12ราศีมีนวันที่19กุมภาถึง20มีนาแล้วก็เลข11นั่นเอง นี่ก็คือพลังงานด้ายแดงของคุณที่ผูกกันไว้กับคุณ หากว่าคุณได้พบได้เจอแล้วนะคะ ก็เป็นคนที่พร้อมจะต่อสู้ฝ่าฟันไปด้วยกันกับคุณ คุณเป็นเหมือนฮีโร่ในหัวใจของเขา หากว่ายังไม่ได้พบไม่ได้เจอกัน ก็มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอกันเร็วๆนี้ คุณคือคนที่จะเปิดประตูหัวใจของเขาให้เขากล้าที่จะออกมาพบเจอกับโลกใบใหม่โลกที่มีความสดใสมากขึ้นนั่นเองนะคะ